สำหรับข้อที่ 8 ปีนี้จะใช้ความรู้เกี่ยวกับพันธะเคมีในม.4 ประยุกต์กับเคมีอินทรีย์ในม.6 เขาก็ถามว่าสารประกอบใดมีพันธะไฮโดรเจน การที่สารประกอบมีพันธะไฮโดรเจน ก็หมายความว่าสารนั้นเนี่ยจะต้องมีอะตอมของไฮโดรเจนที่ทำพันธะกับ3ธาตุก็คือ F O หรือไม่ก็ N เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเริ่มดูกันที่กอไก่ก่อนกอไก่ไฮโดรเจนไอโอไดด์ตัวนี้คือไฮโดรเจนทำพันธะกับไอโอดีน ตัวนี้ไม่มีไฮโดรเจนที่ต่อกับ FON จนที่แน่ๆเลยกอไก่จะ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของ HI เนี่ยมันจะไม่ใช่พันธะไฮโดรเจน เราก็ตัดทิ้งไปเนาะส่วนความรู้ต่อจากนั้นก็คือไฮโดรเจนเกาะกับไอโอไดด์ตัวนี้บริเวณอะตอมของไอโอดีนเนี่ยมันจะมีความเป็นลบ เพราะว่ามันมีค่า En ที่มากกว่า ส่วนตัวนี้มีค่า En ที่เป็นไงกว่า ที่น้อยกว่า เพราะฉะนั้นบริเวณนี้มีความเป็นลบบริเวณนี้มีความเป็นบวกมากกว่า แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของสมมตินะเราลองนึกภาพนะ เอา HI มาหลายๆตัวอย่างเงี้ย แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล HI หลายๆตัวเมื่อกี้เป็นแรงยึดเหนี่ยวชนิดที่เราเรียกว่าไดโพไดโพแปลเป็นภาษาไทยก็คือแรงระหว่างขั้วโอเคไหมไม่ใช่พันธะไฮโดรเจนนะเราก็ไปต่อ ถัดไปขอไข่1โพรพานอล1โพรพานอลหมายความว่าเป็นแอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอน3ตัว แล้วหมู่ฟังก์ชันของแอลกอฮอล์เนี่ยก็คือไฮดรอกซิลมาเกาะที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ตำแหน่งที่1ดังนั้นถ้าเกิดว่าพี่วาดรูปพี่ก็จะได้เป็นว่า CH3 ตรงนี้พี่ขออนุญาตไม่เขียน H นะ มันจะมี H H H ไฮโดรเจนนะ CH3 CH2 CH2 แล้วก็ตรงนี้มันจะมี OH มาเกาะนะ ถ้าเกิด OH เขียนกระจายพันธะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะฉะนั้นที่แน่ๆเลยตัวแอลกอฮอล์เนี่ยตัว1โพรพานอลเนี่ยเขาจะมีพันธะที่เกิดจากนี่ H ต่อกับ O ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าพี่เอา1โพรพานอลมาหลายๆโมเลกุลอะสมมติ5โมเลกุลนะ แรงยึดเหนี่ยวระหว่าง5โมเลกุลนั้นน่ะมันก็จะเป็นแรงยึดเหนี่ยวที่เราเรียกว่าพันธะไฮโดรเจนโอเคนะ เพราะฉะนั้นอันนี้มี ถัดไป ไปที่คอควายโพรพานนโพรพานนคืออะไร คือสารอินทรีย์ประเภทคีโตน แล้วก็มีคาร์บอน3ตัว เราก็จะวาดได้ยังไง ก็จะเป็นอย่างนี้นะ CH3 ตรงนี้เป็น C double bond O แล้วก็ CH3 นี่คือสารที่ชื่อว่าโพรพานนเนาะ จากนั้นเราก็มาดูพันธะว่ามันมีพันธะระหว่าง H ที่ต่อกับ FO หรือไม่ก็ N หรือเปล่า ไม่มีเนาะ ไอ้ตรงนี้ที่แบบว่าเป็นไฮโดรเจน ไฮโดรเจน แล้วก็ไฮโดรเจนตรงนี้มันต่ออยู่กับคาร์บอน คาร์บอน คาร์บอน ใช่ไหมไม่ใช่ FO หรือ N เลยและอันนี้จะไม่มีพันธะไฮโดรเจนเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลแน่นอนโอเคไหมทีนี้ถ้าเกิดถามว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของตัวโพรพาโนนคืออะไร บริเวณเนี้ยเป็นบริเวณที่แบบเขาเรียกเป็นบริเวณที่แบบยังไงไม่มีขั้วเพราะมันเป็นบริเวณที่เป็นสารไฮโดรคาร์บอนนึกออกไหมความเป็นขั้วของพันธะจะถูกหักล้างไปหมดแต่เราจะเห็นบริเวณที่เป็นคาร์บอนกับออกซิเจนที่ต่อกันตรงนี้ ตรงนี้ออกซิเจนมีค่า EN ที่สูงกว่าคาร์บอนเพราะฉะนั้นบริเวณนี้จะมีความเป็นขั้ว ลบส่วนบริเวณคาร์บอนจะมีความเป็นขั้วบวกดังนั้นแล้วบริเวณนี้มีความเป็นขั้วอยู่อ่อนๆนั้นถ้าเกิดว่าเอา3โพรพาโนนมา5โมเลกุลทั้ง5โมเลกุลนั้นก็จะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลชนิดไดโพลไดโพลโอเคนะถัดไป มาดูที่งองูต่อเมทอกซีอีเทนเมทอกซีอีเทนเป็นสารประเภทอีเทอร์เป็นการเรียกชื่อแบบระบบ IUPAC ไหมทีนี้วาดยังไงเมทอกซีอีเทนก็จะเป็นอย่างนี้เป็น O ที่ต่ออยู่กับฝั่งนี้มี C 1ตัวเราก็เลยเรียกหมู่เนี้ยว่า เมทอกซีจากนั้นอีเทนก็คือ C 2ตัวใช่ไหมอ่ะอันนี้ C ตัวที่1แล้วก็อันนี้ C ตัวที่2ตัวนี้เลยคือเมทอกซีเนี่ยบริเวณเนี้ยเรียกเมทอกซีแล้วก็มาต่อกับคาร์บอน2ตัวตรงนี้เราเรียกว่าอีเทนนะเมทอกซีอีเทนทีนี้เราก็มาดูเหมือนเดิมว่ามีพันธะที่ไฮโดรเจนต่อกับ FO หรือไม่ก็ N หรือเปล่าไม่มีเลยถูกไหมอันนี้เป็นไฮโดรเจนต่ออยู่กับคาร์บอนทั้งนั้นเลยอันนี้ก็เหมือนกันเป็นไฮโดรเจนที่พี่ไม่ได้เขียนเนี่ยต่ออยู่กับคาร์บอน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 แล้วคราวนี้ตรง O O ก็มีนะแต่ว่า O ไม่ได้ต่อกับไฮโดรเจนแต่ O ต่อกับใคร O ต่อกับคาร์บอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสารยึดเหนี่ยวแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของสารเนี้ยก็จะไม่ใช่พันธะไฮโดรเจนแต่ตัวนี้ความเป็นขั้วของโมเลกุลความเป็นขั้วลบจะอยู่ที่อะตอมของออกซิเจนตัวนี้ส่วนความเป็นบวกจะอยู่ที่คาร์บอนที่ทำพันธะกับมันนี่ออกไหมเพราะฉะนั้นแรงระหว่างขั้วขอโทษแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของเมทอกซีอีเทนเนี่ยจะเป็นแรงไดโพลไดโพลเช่นเดียวกับข้อคอควายเมื่อกี้เลยเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้สารประกอบใดที่มีแค่เฉพาะพันธะไฮโดรเจนเราก็ตอบขอไข่เท่านั้นตอบข้อที่2นั่นเอง